ผู้ชมเห็นบ่ มันเป็นลูกอ๊อดแหละเนาะนี่เนาะ นี่ อันนี้แม่นหมดแล้วเนาะ นี่คือไข่ของอันนาโต นี่ อันนี้คือโตแม่เนาะ มีไข่อยู่นะท่านผู้ชม โอ้ โตอึ่งนี่หลายๆ คนอาจจะสิฮู้ว่าต้มไข่กินนี่คือสิแซ่บแซ่บเนาะ โดยเฉพาะต้มส้มเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาคือเว้าหั้นเนาะ นี่แล้วก็ผัดกันเรียบร้อยเนาะ อะไรเป็นได้คือแบบอ่ะ ใส่เกลือแป้งนัวกันเนาะ แป้งนัวแล้วโชว์ กล่าวทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AB กำพร้าลาหู่เนาะ มื้อนี้ก็ตอนเช้าๆ ท่านผู้ชม ตอนเช้าประมาณ 5 โมงปลายนี่แหละ เบิ่งแม่เบิ่งฟ้า ฟ้ายังมืดอยู่เนาะ แล้วทุกคนได้ยินบ่ เสียงที่ฮ้องนะ อึกแอกอึกอักอึกอักกันนะ มันก็คือโตเขียดเนาะ แต่ว่าจุดประสงค์มื้อนี้คือ AB สิพาท่านผู้ชมเบิดทุกคนไปเบิ่งวิธีโตเขียดหรือว่าโตอึ่งเนาะ วิธีวางไข่นี่มันเป็นแนวใดเนาะ วางไข่ปะนี่มันเป็นแนวใดเนาะ ไป เฮาไปเบิ่งเลย เพราะว่าทางหลังไอ้อันนาของ AB นี่มันเป็นอันนาหนองปลาเก่าเนาะ แล้วมื้อคืนนี่มีโตอึ่ง โตเขียดตาปาก แล้วเขียดหางยาวเนาะ เขาเจ้าออหรือว่าวางไข่ปะไว้เนาะ โอเค มา ไปเบิ่งนำกันเลย โอเคทุกคน ก่อนที่ว่าสิไปเบิ่งคลิป หรือว่าก่อนที่สิไปติดตาม AB นี่ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้แด่เนาะ ถ้าว่าอันนาผู้ใดมีใจบุญก็เนาะ ก่อนที่ว่า ถ้าว่าผู้ใดอันนาอยากติดต่อหา AB เนาะ หรือว่าอยากติดตามทาง AB ก็มี Messenger หรือว่าเฟซเนาะท่านผู้ชม แล้วผู้ใดค้นหาอันนาชื่อเฟซบ่เห็นก็อย่าเบิ่งอันใต้คลิปหั้นเนาะ AB สิไปวางอยู่หั้นเนาะ ถ้าว่าผู้ใดอยากติดต่อหา AB แล้วอยากลมเป็นการส่วนตัวเนาะ โอเค เฮาไปเบิ่งนำกันเลย มา บัดนี้นะ เพราะว่าเฮามาฮอดแล้วท่านผู้ชม มานี่ นี่ทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่ นี่ อันจำพวกที่ว่าเป็นสีขาวๆ หั้นเนาะ อันนี้คืออันนาไข่โตอันนั้นเนาะ นี่คือเขียดหางยาวเนาะ เขาเจ้าวางไข่ปะไว้เนาะ นี่ เห็นบ่ เห็นไข่บ่ท่านผู้ชม นี่ โตเม็ดสีดำๆ หั้นนี่ เห็นบ่ โอ้ มันเป็นลูกอ๊อดแหละท่านผู้ชม เห็นบ่ มันเป็นลูกอ๊อดแหละเนาะ นี่เนาะ นี่ อันนี้แม่นหมดแล้วเนาะ นี่คือไข่ของอันนาโตอึ่ง บ่แม่น บ่แม่นโตอึ่ง อันนาโตเขียดตาปากเนาะ อันนาคนลาวเขาเอิ้นคือแบบนี้ แต่ภาษาไทยเอิ้นหยังบ่ฮู้ แบบเขียดตาใหญ่ๆ แล้วอันนาขายาวๆ เนาะ หรือว่าเขียดหางยาวก็ได้ท่านผู้ชม นี่ แล้วก็เฮามาเบิ่งอันนาไข่โตอึ่งท่านผู้ชม นี่ไข่โตอึ่ง นี่ นี่ท่านผู้ชม นี่คือไข่โตอึ่งเนาะ เห็นบ่ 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 นี่ นี่แหละคือไข่โตอึ่งเนาะ เพราะว่าอันนา ทางหลังหนองปลา ทางหลังเฮือนหนองของ AB มันเป็นหนองปลาเก่าๆเนาะ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ท่านผู้ชม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไปทางພຸ້ນນີ້ ทางພຸ້ນก็คือเฮือนของ AB นี่เองท่านผู้ชม แล้วมื้อนี้เฮาสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะ แบบวิธีวางไข่ของเขียดนี่เป็นแนวใดเนาะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหลายๆ เลย เบิ่งหลายๆ เลย อันนี้แม่นหมดแหละท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็แม่นหมดแหละ นี่ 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 นี่ก็คือเขียดหางยาว หรือว่าเขียดตาปากเนาะ นี่เขียดที่ว่ามันขึ้นกกไม้ได้นะท่านผู้ชม เพราะว่ามีอยู่ปลายมือนี่มันมีโตเกาะขึ้นกกไม้ได้เนาะ เขียดชนิดนี้เนาะ เขาเอิ้นว่าเขียดตาปากเนาะ หรือว่าเขียดอีปากเนาะ แต่ว่าภาษาไทย AB ก็บ่ฮู้ แล้วภาษาลาวแท้ๆ AB ก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้เขียดตาปากนี่คือแบบเป็นภาษาท้องถิ่นที่คนลาวเขามักเอิ้นกันเนาะ โอเคท่านผู้ชม ก่อนอื่นหมดก็ AB สิพามาเบิ่ง บ่แม่นสิพามาเบิ่งแต่เพียงแต่เท่านี้เนาะ เพราะว่ามื้อคืนนี่ AB มาเก็บโตอืงท่านผู้ชม ได้อยู่ประมาณ 10 ปลายกว่าโตนี่แหละ แล้วบัดนี้เฮาสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีพ่อเฮ็ดผัดเผ็ดโตอืงเนาะ มันหน้าตาเป็นแนวใดเนาะ ก่อนอื่นหมดเฮาไปพุ้น อีพ่อกำลังใส่ขี้หรือว่าคั่วโตอืงอยู่เนาะ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันเลยบัดนี้นะ โอเคทุกคน ດຽວນີ້ເຮົາມາຮອດຢູ່ເຮືອນແລ້ວເນາະ ຝົນກໍຕົກແດ່ ຕົກແດ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ເບິ່ງໄໝ ຝົນຍັງຫຍ້ອຍຢູ່ເนาะ ມື້ນີ້ ບັດນີ້ເຮົາໄປເบิ่ງອີພໍ່ກຳລັງຄົວໂຕອຶ່ງຢູ່ເนาะ ບັກ AB ລົງໄປໄຕ່ກັບມາ ອີພໍ່ນະ ຄົວໂຕອຶ່ງແລ້ວນີ້ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຢູ່ນຳອີພໍ່ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ຄືໂຕອຶ່ງເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ໂຕອຶ່ງ ໂຕອຶ່ງທີ່ມື້ຄືນ AB ໄປເອົານະ ນີ້ ອັນນີ້ຄືໂຕແມ່ເນາະ ມີໄຂ່ຢູ່ນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ໂຕອຶ່ງນີ້ຫຼາຍໆຄົນອາດຈະຊິຮູ້ວ່າຕົ້ມໄຂ່ກິນນີ້ຄືຊິແຊບ ແຊບເນາະ ໂດຍສະເພາະຕົ້ມສົ້ມເນາະ. แต่ว่ามื้อนี้เฮาคือเว้าຫັ້น เฮาบ่เฮ็ด บ่ต้มส้มเนาะ เฮาสิมาเฮ็ดผัดเผ็ดโตอึ่งท่านผู้ชม นี่ นี่ มีประมาณ 10 ปลายโต แล้วมีเขียดอันนา เขียดป่าเด้เนาะ แล้วก็คือท่านผู้ชม แบบเมื่อกี้ AB เว้าไปว่าเขียดอีปากเนาะ เขียดอีปาก หรือว่าเขียดตาปาก รูปร่างหน้าตาเป็นแนวใดนี่ เดี๋ยว AB สิเลือกให้เบิ่ง นี่ท่านผู้ชม อันนี้เนาะ เขาเอิ้นว่าเขียดอีปาก หรือว่าเขียดตาปากเนาะ หน้าตาสิเป็นคือแบบนี้เนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้ AB ตั้งใจบ่เอา อันนี้แบบมีหลายอยู่เนาะ แต่ว่า AB เอาแต่เฉพาะโตอึ่ง แล้วก็อันนี้เก็บออกมาประมาณสองสามตัวนะ โอเค เอา ทุกคน เฮาให้อีพ่อนี่เป็นผู้เฮ็ดผัดเผ็ดโตอึ่งเนาะ เอา เฮาเบิ่งนำกันบัดนี้นี่ นี่ทุกคน อีพ่อกำลังอันน่ะฟักโตอึ่งอยู่เนาะ หรือว่าตัดให้มันเป็นตอนเนาะ นี่โตอึ่งนี่ท่านผู้ชม นี่ นี่แหละเนาะ โตอึ่งเนาะ โถ นี่อีพ่อสิผ่าเคิ่งเนาะ เฮ็ดโตอืงโตหนึ่ง อีพ่อสิเฮ็ดประมาณสองตอนเนาะ เพราะว่าถ้าบ่ฟักหมุนนิดนึง มันก็อาจจะสิสุกยากเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ แล้วก็เฮามี มื้อนี้ก็มีตะไคร้ แล้วก็นี่คือผักแพว หรือว่าผักไฟเนาะ ได้หลายแนว แล้วก็มีหมากเผ็กเนาะ มีหองเทียงท่านผู้ชม แล้วก็มีเกลือ แป้งนัว หรือว่าชูรสเนาะ แล้วก็เฮาเฮ็ดผัดเผ็ด เฮาต้องมีน้ำมันหน่อยหนึ่ง คือน้ำมันพืชท่านผู้ชม นี่น้ำมันพืชเนาะ นี่ โอ้ อีพ่อสิกินหมดเลยนะมื้อนี้เนาะ ปลา ที่ตลาดที่เทิงอะ ปิดจ้า ที่ตลาด เนาะ นี่สิเป็นประมาณนี้แหละ มื้อนี้เฮาสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอันน่ะ วิธีเฮ็ดแนวกินของคนเฒ่านี่เฮ็ดกินแนวใดเนาะ มันสิแตกต่างจากคนในเมืองน้อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นคนดอยท่านผู้ชม โอเค เอา ผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งนี่ก็เบิ่งกันยาวๆ ให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ AB ได้เด้อเนาะ ไปครับ นี่ เดี๋ยวนี้อีพ่อกำลังซอยหมากเผ็กอยู่เนาะ นี่คือหมากเผ็ก หมากเผ็กดิบเนาะ หมากเผ็กเขียวที่ว่าบ่สุกดีเทื่อเนาะ อันน่ะก็ชนเผ่า AB นี่มักสิกินอันน่ะ หมากเผ็ก หมากเผ็กเขียวคือแบบนี้เนาะ หมากเผ็กเขียวคือแบบนี้เนาะ นี่ท่านผู้ชม นี่ แล้วก็เบิ่งหนึ่ง อีพ่อก็เอาหัวสิไคใส่ แล้วก็ไปผัดเผ็กเลยท่านผู้ชม นี่ประมาณนี้แหละเนาะ วิธีเฮ็ดกิน การอยู่การกินของชนเผ่าลาหู่ หรือว่าชนเผ่าชนบทเนาะ มันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ เพราะว่าจะต่างจากในเมืองเนาะ เพราะว่าอันน่ะเครื่องมือทันสมัยก็บ่มีเนาะ แต่ก็อันนี้ก็แบบวิธีเดิมๆ ที่การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปเลยเนาะ นี่ทุกคน เดี๋ยวนี้ก็แล้วแล้วเนาะ ให้อีพ่อใส่น้ำมันพืช แล้วก็ใส่เกลือแป้งนัว แล้วก็เฮาก็เอาไปผัดเผ็กเลยท่านผู้ชม นี่เนาะ นี่แนวก็ผัดกันเรียบร้อยแล้วเนาะ อะไรเป็นได้กี่แบบอ่ะ ใส่เกลือแป้งนัวกันเนาะ แป้งนัวแล้วชูรสท่านผู้ชม ชูรส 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 นี่เป็นแนวใดท่านผู้ชม เป็นตาแซ่บบ่เนาะ โอ้ย ยังบ่ฮู้เทื่อ บ่ทันสุกเทื่อท่านผู้ชม <laughs> โอเค บัดนี้พ่อก็ทำการเฮ็ดผัดเผ็กเลยบัดนี้นะ นี่ บัดนี้เฮารอถ่าจักหน่อยเนาะ ประมาณ 5-6 นาทีเนาะ เพื่อให้โตอืงนี่สุกดีๆเนาะ โอเค เอา นี่อีพ่อกำลังผักอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเค บัดนี้เฮาไปเจอกันตอนสุกเนาะ นี่ทุกคน บัดนี้สุกแล้วเนาะ ลองจักโตอืงขึ้นมาเบิ่งดู โต นี่ หน้าตาสิเป็นคือแบบนี้ เอาให้อีพ่อลองซิมเบิ่ง จักให้อีพ่อดู เอ๊ะ ลองเบิ่งเนาะ นี่คือสิแซ่บขนาดเนาะท่านผู้ชม มาเด้อ ผู้ใดยังเบิ่งอยู่ก็กินข้าวนำ AB เนาะ กับอีพ่อ แล้วก็น้องชายสินน้อยคือเก่า ท่านผู้ชม หน้าตานี่บ่ตกเลยความหล่อนี่ท่านผู้ชม นี่เนาะ แซ่บๆ แล้วก็เฮามีข้าวเหนียวฮ้อนๆแด่เนาะ แล้วก็เฮามีหน่อไม้ หน่อไม้ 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 อันนี้คือหน่อบุญเนาะ หน่อบุง บุง หรือว่าหน่อไม้ไผ่นี่แหละ ประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วเขาก็มีแจ่ว แจ่วแซ่บๆเนาะ แต่ว่าอันนี้ AB ยังกินบ่ได้เนาะ อันที่ AB สิกินนี่ นี่ท่านผู้ชม นี่ยังคาอยู่ในเตาไฟอยู่เลยท่านผู้ชม นี่ก็คือโตอืงคือกันเนาะ เพราะว่าโตอันนี้นี่บ่ใส่ชูรส แล้วก็บ่ใส่บักเผ็ดเนาะ เพราะว่าบาดแผล AB ยังบ่ดีเทื่อนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เลย AB ก็เลยบ่กล้ากินเนาะ ย้านมันอักเสบเนาะ โอเค เบิ่ง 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 เบิ่งสองคนกำลังกินข้าว ความเป็นตาแซ่บสุดเนาะท่านผู้ชม นี่ก็คือว่าวนะท่านผู้ชม แบบว่าชนเผ่าเฮานี่เนาะ ชน kamphalarhu เฮานี่ เฉพาะตระกูล AB เนาะ ถ้าว่ากินข้าวนำผู้ใหญ่แล้วเฮาบ่ดีนั่งต่างเนาะ ถ้าผู้ใหญ่เขานั่งแนวใดเฮาก็สิได้นั่งแนวนั้น เพราะว่าพ่อของ AB นี่บ่ลึงเคยเกี่ยวกับการนั่งต่างเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าลึงเคยมาแต่ตอนสมัยเพิ่นเป็นเด็กน้อย หรือว่าสมัยแต่ปู่ย่าตายายหลายๆสมัยที่เขาสืบทอดกันมาเนาะ หรือว่าบางเทื่อก็เป็นนำบุคลิกของอีพ่อฮู้บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าผู้ใหญ่เขาพาเฮ็ดแนวใดเฮาก็สิได้เฮ็ดไปตามผู้ใหญ่เขาเฮ็ดเนาะ โอเค มากินข้าวกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะ ถ้าผู้ใดอยากเป็นกำลังใจให้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ AB ในคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ ลืม AB สิมาเว้าให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ มือ AB เริ่มขยักขยักได้แล้วท่านผู้ชมเนาะ ถึงอีกบ่โดนประมาณเดือนไป 2 เดือนก็ AB ก็เริ่มกลับมาเฮ็ดเวียกได้ปกติแล้วเนาะ เพราะว่า AB นี่ไปผ่าตัดมาแล้วเนาะ ก็ถือว่าโอเคเนาะ ก่อนอื่นขอบใจหลายๆ ทั้งที่ทางหมอเพิ่นเบิ่งแยงเป็นอย่างดีเนาะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย